อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำวันกันนะครับ เผื่อมีลูกค้าท่านไหนหาอยู่สำหรับ Mazda สอง ตัวท็อปท็อปราคาถูกๆครับผม คันนี้เพิ่งมาถึงร้านเลยนะครับ ได้รถสีขาวปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลไมล์แท้เดิมโรงงาน ไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ แอล อี ดี นี่ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ สี่ เส้นนะครับ สีเนี่ยขัดให้ทั้งคัน ตัวนี้ได้ตัว High Connect นะพี่ เป็นตัวท็อปสุดของ Mazda สอง ภายในพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตให้เล่นด้วยเผื่ออยากขี่แรงๆนะครับ ปรับเครื่องเสียงตรงกลางนี้ มีกล้องถอยหลังในตัว ออปชั่นเต็มและตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโล ไมล์แท้ครับ กุญแจ keyless มีปุ่ม push start ให้เรียบร้อย ไฟท้ายของ Mazda สอง เนี่ยจะเหมือนดวงตาคนสวยงามมากนะ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาครับ มาชมรถบอดี้เดิม สีไม่เคยทำสักชิ้นกันนะครับน็อตเนี่ยสังเกตเลยว่าไม่มีรอยขันมานะครับน็อตอยู่ครบหมดนะครับนี่รถเพิ่งเข้ามาสวยมาก สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบหมด เครื่องยนต์เดินดี นิ่งเงียบ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีเบนซินล้วน ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับรุ่นนี้ที่สำคัญได้รับความนิยมมากนะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า รุ่น High Connect ท็อปสุด ขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยากผ่อนก็จัดให้ได้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาโคตรถูกครับผม